ทำอะไรไม่ได้ เพื่อน ทำอะไรไปเล่นชัวร์ ขอสำรวจห้องที่กูได้อยู่วันนี้ก่อน What the fuck ส้วมไม่ได้ล้าง และดู กูอยากฆ่าตำรวจนี่เอาอีคุณยายแก่แล้วก็มีนกขี้ใส่บนหัว กับ อีคนหน้ากีนี่มานะ โอ้ยเข้าไปไม่ได้เว้ย กูจะได้ อ๋อรู้ละตำรวจมันฝังกูมาที่ท่อระบายน้ำ ทำไมต้องให้กระโดดเหรอแล้วก็ขึ้นบันไดจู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 ดอย่างนี้ อ๋ออันนี้ลมออกจากท่อระบายอากาศ มีน้องฟักทองด้วยเหยียบแม่งเลย แล้วนี่คืออะไร น้ำในต้นงิ้วเหรอ มาแย่งผัวชาวบ้านเนี่ย ตูมลงไปแล้วไม่รอมาแล้วเพื่อนนี่เป็นอะไร แล้วนี่ทำไมให้เดินไปอ๋อแล้วก็คือ ได้ยินฝีเท้าอะไรสักอย่าง ไม่ไม่ไม่ เพื่อนเพื่อน เห็นว่าจุดจุดนี้เป็นจุดที่คนชอบแกล้งมากที่สุด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะค่ะโอเคเข้าไปเลยจ้า โหลงมาอีกแล้วโอ้ไม่เข้าใจจริงๆเลยอ่ะว้าวว้าว ว้าวไม่ออกไปไม่ได้ ถามหน่อยเราจะกระโดดไปยังไงฮะนะดูมันแกว่งไปแกว่งมา เอ้ยเปิดประตูไม่ได้ประตูคุณสนิมโมเนี่ย ฮึบเอาฮึบเอาฮึบอ่ะเข้ามาได้แล้วอ่ะอันนี้ โอ้อันนี้ง่ายๆกระจอกโอ้ง่ายๆเองทุกคน เนี่ย จอกมากโอ้นี่คือ มาแล้ว เอา ทำไมคะทำไมมืดขนาดนี้อ่ะ อันนี้เนี่ยมันมาที่โรงพยาบาลบ้า